ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่าน แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของพี่ต่ายทุกๆท่านนะครับ หลายๆท่านเนี่ยหลายท่านเหลือเกิน <laughs> อยากเห็นเจ้าตัว m ิ X RS สีดำซึ่งรุ่นนี้สีนี้นะครับ เป็นสีที่คนรอชมเยอะมากๆเลย แล้วก็เรียกได้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยปังที่สุดฮอตที่สุดนะครับ m ิ X RS สีขาวคันแรกมาบุรีรัมย์ก็ได้ขายก่อนนะครับ แล้วก็เป็น m ิ X RS สีดำบุรีรัมย์ก็ได้มาก่อนเช่นเดียวกันโหเรียกได้ว่าของเขมรนี่แรงจริงๆเฮ้ย <laughs> อ่ะคันนี้นะครับก็จะเป็นของเซลเหมียวนั่นเองจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นเจ้าตัว m ิ X เกรด RS รุ่นนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ไม่ใช่ขับ 2 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ราคาขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับจะอยู่ 1,659,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะเพิ่มมาอีก 100,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 1,759,000 บาทนั่นเอง สีก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยโหเรียกได้ว่า โอ้ดำสวยดำสวยอ่ะให้ดูนิดนึงดูฉ่ำๆนะครับ ส่วนหลังคาที่หลาย ๆ ท่านสงสัยนะครับนู่น แน่นอนแหละตัวดำหลังคาเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ หลังคาก็ดำเช่นเดียวกัน รุ่นนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าที่เป็นชุด built-in ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daylight นะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมกับครอบเบ้าไฟตัดหมอกที่เป็นเจ้าตัวสีดำ gloss black นั่นเองแบบนี้เลย เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหน้านะครับ มีมาให้ทั้งหมดอยู่ 4 จุดด้านหลังก็มี 4 จุดด้วยกัน แถมการดีไซน์เจ้าตัวกันชนเขาเนี่ย ก็จะมาในรูปแบบของ Air Curtain นะครับAir Curtain คืออะไรนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ลดแรงต้านที่จะปะทะกับเจ้าตัวรถยนต์นั่นเองเห็นไหมจะมีรูระบายอากาศให้ไหลออกด้านข้าง ส่วนกันชนหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็จะมาในโทนของสีดำ gloss black นะครับ ตัดกับเจ้าตัวสีโครเมียม โครเมียมตัวนี้ก็จะไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ แถมนะครับ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว RS ก็จะมีขีดสีเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็ตัวโครเมียมนะครับ ก็จะออกโครเมียมไหมนั่นเอง อ่ะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมโลโก้ Isuzu นะครับ ถูกปรับให้เล็กลงกล้องด้านหน้ามีมาให้ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เจ้าตัวกล้อง 360 องศา เขามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในรุ่น RS ตัวสเกิร์ตด้านหน้ามีมาให้นะครับ กาดกันกระแทกด้านหน้าเป็นเหล็กก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เวลาไปนะครับ ลุย4คูณ4หากเราพลาดพลั้งก็จะมีชุดตะขอไว้สำหรับดึง ให้เพื่อนดึงช่วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเรื่องของความปลอดภัยรุ่นนี้นะครับ นอกจากตัวกล้อง 360 องศาที่มีมาให้แล้วเนี่ย ก็ยังมีนะครับระบบเบรก ABS ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่นทางลาดชันเบรกอัตโนมัติ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ระบบนะครับป้องกันไม่ให้รถออกนอกเลน และมีการแจ้งเตือนในกรณีที่รถออกนอกเลนนะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย ตรงกระจกก็จะมี กล้อง 360 ด้วย ในส่วนของเจ้าตัวล้อแม็กซ์ของเขารุ่นนี้บอกเลยได้ว่า เฮ้ย เป็นรถ Isuzu เรียกได้ว่ารุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ทำแม็ก 5 ก้าน เพราะว่าปกติ Isuzu น็อตล้อจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับ แม็กก็จะต้องเป็น 6 ก้านด้วยเช่นเดียวกัน แต่เจ้าคันนี้ไม่นะครับ ก็จะเป็นแม็ก 5 ก้านนั่นเอง เอาเบาๆนะเว้ย <laughs> บอกไว้ก่อน <laughs> รถใหม่นะเว้ย <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับแม็กของเขานี่บอกเลยว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตและก็ดุดันมากๆ มาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone Dueler นะครับ 265 50 20 น็อตล้อ 6 ตัว มีสีเขียวมะนาวเป็นวงกลมให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว คาลิปเปอร์เบรกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตัว ดิสเบรกนะครับก็มีขนาดใหญ่ถึง 320 มิลด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็อยู่ 318 มิลนั่นเอง กันสะเทือนนะครับเป็นอิสระปีกไม่ใช่อิสระจะเป็น coil spring นะครับอิสระถูกแล้วนะครับ เป็น coil spring ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้ใส่กันสาดมือจับนะครับ ลูกค้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ชุดสเกิร์ตนะครับ ตัว RS มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ คิ้วล้อมีมาให้นะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกัน ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวไฟท้ายของเขานะ โอ้ มีความโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับ ส่วนคาดเอวเนี่ย หลายๆท่านที่ ซื้อเพิ่มในรุ่นที่แล้วรุ่นนี้ไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะเขามีมาให้ไม่ต้องมีแล้วนะโอ้ นะครับ แล้วก็ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตพาไปดูใกล้ๆนิดนึง ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นหลอด LED นะครับ ดูมีมิติมากๆ ไฟเบรกก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของ RS ก็จะอยู่ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับ ด้านหลังก็มีเช่นเดียวกัน ยางอะไหล่รุ่นนี้จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นล้อกระทะนะ นี่แบบนี้เลย หล่อมากๆเสาอากาศจะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin โหคิดดูถ่ายภายในนะครับแล้วทีนี้ แสงมันไม่ได้พี่ต่ายต้องมาโอ้โหตากแดดถ่ายข้างนอกให้นะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นรถสวยๆแบบเต็มๆเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะชัวร์ๆราวเหล็กหลังคามีมาให้นะครับ เป็นตัว หลังคาของเขานะครับก็จะเป็นสีดำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน โอ้ลงทุนตากแดดให้เลยเนี่ยลงทุนตากแดดให้เลย 1,765,000 บาทนะครับ อ่ะไปดูภายในกันภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะขออนุญาตพาเข้าไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับถ้าเรานั่งครบ7ที่นั่งก็จะมีช่องวางของตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรานั่งไม่ครบอาจจะนั่งทั้งหมด5ท่านนะครับตรงนี้เราก็สามารถพับเพื่อ วางกระเป๋าได้ซึ่งทุกที่นั่งนะครับสามารถ แบนราบไปด้านหน้าได้ทั้งหมดยกเว้นฝั่งของผู้ขับขี่นั่นเองอ่ะเวลาที่จะเอามาคืนก็ดึงแบบนี้ง่ายๆง่ายๆเลย ชอบโฮนะครับเอ็นได้ด้วย เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จุดยึดสัมภาระตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับที่จะ เข้าไปนั่งนี่เวลาที่จะเข้าไปนะครับกดแบบนี้เลย ภายในห้องโดยสารนะครับต่อให้เป็นภายในที่เป็นตอนที่3เนี่ยที่บอกว่าทำไว้สำหรับเด็กเอาจริงๆไม่เด็กนะสูง169 169พี่ต่ายสูงประมาณ68 69ประมาณนี้นั่งได้สบายนะครับหัวไม่ติดนะครับตรงบริเวณเข่าก็มีพื้นที่เหลือแถมนะครับเวลาเนี่ยเรานั่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยชันเข่าได้ไม่เมื่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่แก้วใส่อะไรก็ได้นะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายตลอดการเดินทางเวลาที่จะนั่งตรงกลางทำไงก็วางอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ แบบนี้ อันนี้เราจะไม่เข้าไปนั่งของลูกค้านะ <laughs> เพราะว่าเราจะถ่ายด้านหน้าแล้วก็ มีแผ่นกันเปื้อนอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะไปทำความสะอาดแล้วก็ ด้านข้างประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวดำนะครับเป็นสีดำ piano black เลยตัว RS นะครับเขาจะ บุนุ่มด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายที่เป็นสีเขียวเขียวมะนาวลำโพงนะครับมีสูงสุดให้ทั้งหมดอยู่8ตัวด้วยกันนี่แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น USB-C แล้วนะเป็น Type C แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้ช่องใส่เอกสารมีให้ผ้าบุหลังคาตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำโหเรียกได้ว่าเปื้อนยากนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็น built-in นะครับปล่อยออกมาจากบนหลังคาทั้งหมดเลย มือจับนะครับก็มีให้เช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวไปดูภายในบริเวณห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้ากันบ้าง ไฟ ambient light รุ่นนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะ นี่สวยมากๆนะครับโอ้ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วย เบาะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะ RS ที่มีรูปทรงสปอร์ตนี่มีสัญลักษณ์ RS ปักไว้ตรงหมอนรองศีรษะนะครับ แล้วก็มีการเดินด้วยด้ายสีเขียวไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆโอ้โห พร้อมกับตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทางของฝั่งของผู้ขับขี่นะ ฝั่งผู้โดยสารเนี่ย ก็จะปรับได้มากถึง 4 ทิศทางเรียกได้ว่าเจ้าตัว RS คันนี้นะครับ เปิดตัวออกมาเนี่ยโหเรียกได้ว่าบัลลังก์ PPV เนี่ยสะเทือนแน่นอนแกเสร็จชั้นแน่แกเสร็จชั้นแน่ฝากถึงคู่อรินะครับ <laughs> ส่วนเครื่องของเขาเป็นเครื่องยูโร 5 ก็จะมีเจ้าตัวปุ่ม DPF ตรงนี้ด้วยนะครับผมไฟสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 3 ก้านนะครับหุ้มด้วยหนังนั่นเอง สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนี่พวงมาลัยของเขาเนี่ย เป็นเจ้าตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ คือข้อดีคือเวลาที่เราขับช้าๆเนี่ยมันควบคุมได้แบบเบาสบายเหมือนปุยนุ่นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันที่เราขับเร็วเนี่ย มันก็จะมีความตึงๆนะครับ จะไม่ไวต่อแรงเท่าไหร่ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น Cruise Control นะครับแบบแปรผันแล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับนี่มีให้นะครับกะระยะนี่ให้ห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่ก็เลือกเอาเลยกี่ขีดกี่ขีด มาตรวัดนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแสดงผลการขับขี่ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่เป็นสีแดงเนี่ยเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะรุ่นอื่นจะไม่ใช่ ตรงนี้ก็จะดูในส่วนของตัวหน้าจอนะครับที่แสดงกล้อง 360 องศา แล้วตัวกล้องตัวนี้นะครับมันสามารถมองมุมมองข้างหน้านะครับ พร้อมกับมุมมองข้างหลังได้นะครับ ก็สามารถมองได้บางคนเนี่ยเขาเรียกว่ามองใต้ท้องรถสินะครับโอ้โหมีเฉพาะอีซูซุนะแบบนี้เวลาน้องหมาอยู่อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไปต่ายให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายลองเข้าเกียร์นะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้ด้านหลังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเห็นด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นมุมล้อเนาะเพราะว่าเวลาเรามองนะครับมันจะสุดแค่แนวกันชนตัวนี้นะครับแนวฝากระโปรงเนาะ เนี่ย เวลามีน้องหมานอนอยู่แถวนี้เราก็จะไม่เห็นนะแล้วก็ตรงไหนอีกนะครับตัวกุญแจสามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทสั่งเปิดฝากระโปรงก็ได้ อันนี้จะเป็นภายในของเขาแล้วตัวนี้นะครับเจ้าตัวขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีสวิตช์ Terrain Command นะครับขับเคลื่อน4ล้อก็เปลี่ยนจากขับ2กับ4สามารถหมุนได้แบบนี้เลยแล้วก็มีเจ้าตัว Rough Terrain Mode นะครับช่วยให้การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเนี่ยขับได้อย่างสนุกแล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ โอ้โหสุดยอดจริงๆมีตรงไหนที่พี่ต่ายยังพูดไม่หมดกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว MU-X RS คันนี้นะครับ หล่อมากหล่อมาก ราคาเงินสดทวนให้อีกรอบนึงนะครับ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ก็ราคา 1,659,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 1,759,000 บาทนะครับ เรื่องราคาต้องจำให้แม่นนะครับ ถึงจำแม่นขนาดไหนก็ผิด ในส่วนของเครื่องยูโรเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องยูโร 5 แล้วนั่นเอง ฝาครอบเป็นสีดำตัวนี้ 1,900 ซีซีนะครับ 190 แรงม้า แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 400 เอ้ย 3,000 ซีซีนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนั่นเองอ่ะก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นแหละ เบื้องต้นอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็ช่วยรถนะครับ ช่วยดูรถในเรื่องของต่างๆนะครับ รถตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเองก็ถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้ดู หวังว่าทุกท่านก็คงจะชอบนะ